จะได้ละแม่หนูขอเอาแม่สาไปฝากไปนะแม่จากสองอาทิตย์เด้อหนูมีชุราสิปะเฮ็ดได้อมาม่าแม่สีเบิ้งไปทาลูกอยู่กับยายก่อนนะลูกเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์แม่มารับนะคะหมายถึงเฮล้อกเฮล้อ ชิมิอ่ะอยู่ที่นี่เลยเฮ้ยแถวนี้ไม่เห็นมีอะไรนะ่าสนใจเลยเอลีลาเป็นยังคือเป็นซึมๆมีลาคือหอนแม่บ่ลูก เราชื่อขวัญข้าวเราเป็นคนที่น่ารักที่สุดในโลกเราชื่อแทคนคนะุณเราเป็นคนที่เท่ที่สุดในโลกเราชื่อบีงลนาะเป็นคนที่หล่อที่สุดในอำเภอว้าวเราชื่อภูผานะเป็นคนที่จิตตลดที่สุดในโลกวันนี้พวกเราจะพามมสาไปเที่ยวหมู่บ้านของพวกเรามีที่เที่ยวเยอะเมสาต้องชอบมากแนะ่แม่ไปกันเลย สนุกไหมสนุกมากๆเลยเราไม่คิดว่าแถวบ้านยายเราจะมีที่ดีๆแบบนี้เอ๊ะทำไมอำเภอเราถึงชื่อกุดข้าวปุ้นน่ะคำว่ากุดมันมันเป็นเหมือนลำธารคำว่าปุ้นมันเป็นลำธารที่ยาามาเส้นข้าวปุ้นและอาหารที่ขึ้นชื่อในอำเภอกุดข้าวปุ้นก็คือข้าวปุ้นเา้าทุกหมู่บ้านจะมีการทำข้าวปุ้น ในงานวัดจะมีการแข่งขันกินข้าวปุ้นซาวแล้วเราก็ชนะทุกปีเราจะพามมษาไปทำข้าวปุน้นกันไปกันเลย เส้นข้าวปุ้นมาแล้วเรามาทำน้ำยาปะลาลากันจุดไฟตั้งน้ำให้เดือเดเตรียมตะไคร้และใบมะกรูดใส่ตะไคร้ใบมะกรูดตาด้วยน,น้ำปะลาะต่อด้วยกะปิคนให้เข้ากันแล้วใส่น้ำตาลลงไป คุณมาแล้วใส่พี่กล้องป ให้ดูแล้วลองความเร็วเขินผู้ดังไหมโอ้โหเลยไงเมซ่าอร่อยไหมอร่อยมากๆเลยแค่ๆอร่อยถ้าเรากลับไปเราคงคิดถึงเมนูนี้มากๆอย่าลืมคิดถึงสุดข้าวปุ้นด้วยนะมี <c oughs>